ของแผนการปฏิบัติงานเราจะเอาไปถึงไหนตามแผนแปดแผน ห้าสิบกว่าโครงการในเนี่ยครับ นะครับในเนี่ยถ้าถ้าเรายัง ยังมัวอภิปรายกันอยู่จะเนี่ย เนื่องจากเนื่องจากเวทีเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญ ว่าใช่อภิปรายเนาะถ้าอันปุ๊บเดี๋ยวหัวหน้าเอกก็จะจัดอยู่สักสิบรอบ แผนนี่กับว่าเดินไปไหน ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นปุ๊บ
ก็ศึกษาแล้วก็กำหนดไปเลยมันจำเป็นต้องลง
แผนนี้ต้องเอาเอาลำดับเหมือนผมใส่เนี่ยตอนเนี้ย
ไปนั่งพุ่งนี้เพราะว่า
ตอนเนี้ยผมใส่ไปละเพิ่มพื้นที่สีเขียว
มันรู้ป่าใครมันเดือนเหนียว เออ
หันหันอู้กันหลายคนทั้งทางบกทางน้ำ
เห็น ที่ลาตรงไหน
เอาไปสักห้าปีหก
โอ้ไปเลยกัน
หกหกถึงเจ็ดหนึ่งหลังจากเจ็ดหนึ่งเนี่ยพื้นที่สีเขียวการทำโครงการมันจะต้องเข้มข้นน้อยลงน้อยลงละ หลังจากนั้นแล้วในที่ท่านว่าเนาะเราจะต้องเพิ่มประชากรของสิ่งมีชีวิตสัตว์น้ำลงไป สัตว์บกเพิ่มเข้าไป ทีเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาอู้กันว่าไอ้สัตว์บกเขาจะเอาอย่างมาปล่อยสัตว์น้ำเนี่ยเขาจะเพิ่มไปจะได้เพิ่มจำนวนสัตว์น้ำเนี่ยเข้าไปอย่างใดแล้วเพิ่มจำนวนสัตว์น้ำแล้วพื้นที่สีเขียวที่อยู่บนบก มันสัมพันธ์กับพื้นที่ในน้ำหรือยังเมื่อกี้มีคนเสนอมาเพิ่มแหล่งอาหาร เพิ่มแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของ
แต่มันมัน
สัตว์น้ำนั่นก็คือ นะครับการจัดการพืชน้ำไอ้
ศึกษาสร้างรายไปเลย ศึกษาสร้าง
วัชพืชเนี่ย ผักตบชวาเพิ่งเอาออกกันไปหมดเนี่ย ผักกระฉูดไม่ใช่ผักกระเฉดนะครับต้องเข้าใจความความรู้ใหม่เป็นผักกระฉูด ที่ปล่อยอยู่เนี่ยมันกินมาได้มันใจมาได้เนี่ยคนที่เอามาปล่อยมันเข้าใจมาถูก เพราะฉะนั้นไอ้กระฉูดที่เขาออกไปหมดหนองเนี่ย ถ้ามันกลับมาเห็นเขาจะจัดการกับมันยังไง อันเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องมาใส่ในในวันเนี้ยนะครับผมจึงนำเรียนว่าวันนี้เราจะต้องเอาแผนทั้งทั้งเนี้ยหรือใครจะเพิ่มเติมแผนเดี๋ยวบอกทางเขตเขตจะเพิ่มเติมแผนแล้วก็จะเอาแทรกไว้แล้วเอาอาจจะมาเพิ่มเติมเพราะว่าแผนเนี้ยมันจะต้องมีการปรับมันจะต้องมีการรีเช็คแผนในช่วงระยะกลางอยู่นะครับหรืออาจจะเป็นช่วงระยะต้นนะครับที่ไปที่มาของแผนก็คือ แผนที่เราทำปัจจุบันเนี่ย แผนการอนุรักษ์ในระดับพื้นที่ครับ เมื่อก่อนเขาจ้างอาจารย์ในมหาลัย มหาลัยแห่งหนึ่งที่กรุงเทพอ่ะดังมากทำแผนใช้งบประมาณอยู่เป็นสิบกว่าล้าน แต่ตอนนี้เขาเขาบอกว่าแผนที่ทำมาในรอบหลายเฟสที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่สนอง ไม่สนองนะครับและไม่เป็นตามพรบสงวนหกสิบสองเนี่ยก็เลยกำหนดให้แผนในระดับพื้นที่เนี่ยได้ดำเนินการเอง นะครับตอนนี้เราไม่ต้องใช้แผนจากส่วนกลางครับ เราจะใช้แผนจากเราแต่แผนจากเราเนี่ยมันจะต้องชัดเจนเพื่อเพื่อวันนี้เราจะได้นำข้อสรุปทั้งหมดทั้งมวลนำเสนอไปในระดับสำนัก นะครับในระดับสำนักแล้วก็นำเสนอไปที่กระทรวงทรัพยากรแล้วก็ประกาศ นะครับแต่ไม่ใช่เป็นแผนรวมเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาใช่ไหมครับท่านหัวหน้าต่างๆนะครับทุกครั้งเราใช้แผนกลางนะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว โอเคไหมครับเดี๋ยวเราเข้าใจตรงกันปุ๊บเดี๋ยวมันจะได้เร็วขึ้น เร็วขึ้นไม่งั้นปุ๊บเดี๋ยวหัวหน้าเอกก็ชวนอภิปรายต่อไม่ต้องอภิปรายแล้วครับ เนาะ โอเคครับเชิญต่อเลยครับเราดูแผนแล้วเราจับมาใส่ดีกว่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเฟสที่ผมนำนำเรียนเนี่ยอันนี้เป็นความคิดของผมคนเดียวไงเดี๋ยวมันจะไม่ไม่ต่อ ปีแรกเริ่มใหม่แล้วสักสองปี สามปีสองปีสองปี ดีไหมครับหรือถ้าถ้าแบบนี้เพิ่มพื้นที่สีเขียวเนี่ยเราจะเริ่มแต่แรกยัน ห้าปี เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเนี่ยได้เลยแบบนี้จะดีไหมเนี่ยเราเราเราต้องทำแบบนี้ ใช่ไหมครับหัวหน้าแผนจากเวียงรอง ไม่งั้นเดี๋ยวอภิปรายอภิปรายยาว
ผมว่าขออนุญาตครับ
ครับผมครับเชิญพี่ต่อ
ขออนุญาตนะครับว่าถ้าถ้าท่านจะให้ทำจะอันนะครับเพราะมันมีแผนมันมีโครงการแล้วเนาะ
ครับ
อ่ามันมีโครงการแล้วถ้าท่านอยากจะให้จับมาใส่เลยว่า สามปีเนี่ยท่านอยากง่ายอย่างก็เอายิบมาใส่เลย
คือคือคือ
อ่าบดีกว่ากันก็
หน่วยหน่วยงานมันจะยึดใส่ได้ครับแต่มันมันจะบัดสนองกับความต้องการของพี่น้องชาวบ้านไง
ก็ก็ ก็คือตอนเนี้ยถ้าอู้ถึงว่าตะกี้ทางหัวหน้าเอว่ามันมีอยู่สามจุดสามแผนที่น่าจะขับเคลื่อนเป็นเบื้องต้น ก็เขาก็ต้องเอายิบเอาสามสามสี่โครงการใน อ่าโครงการที่ อย่างเช่นฟื้นฟูประชาสัมพันธ์เนาะอ่า การจัดการทินนะครับอันเนี้ยก็คือเป็นเบื้องต้นที่เขาจะต้องยิบมาว่าใน ในแผนสองแผนสามแผนประชาสัมพันธ์นะครับ อ่าแผนการท่องเที่ยวนะครับอันเนี้ย เขาก็จะต้องมายิบใส่ว่าเขาจะเอา สามปีแรกนะเขาจะเอาเรื่องไหน
ได้ครับผมถึงว่าไงครับเดี๋ยวเอามาใส่เลยครับ
ถูกป่ะ อ่าเขาก็ยิบประเด็นมาเลยอย่าง
เออเขาหยิบประเด็นเนี่ยมาใส่นะครับ
อ่า อย่างโครงการฟื้นฟูเนี่ยแผนสามเนี่ยเขาต้องการปีแรก โครงการปลูกพืชคุมดินเนี่ยเขาใส่ไป เป็นแผนโครงการนี้เลยตัวครับ
โอ
ที่ที่เข้าใจเนี่ยคือเข้าใจ
เคครับแบบเนี้ยแบบเนี้ยครับพี่สองครับต้องการแบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไป
อ่า เขาเขาจะได้ยิบใส่ไว้ก่อนแล้วก็มันมีการปรับแผนมันมีการปรับปรุงแผนอยู่เสมออยู่แล้วถูกป่ะครับแต่ว่าผมถึงบอกว่าสามปีปีหน้าเนี่ยท่านอยากจะแน่อย่างเรื่องแหละ
เดี๋ยวค่อยว่าไปแหมกรรม ครับ
อ่าผมถึงถามก่อนไงว่า ตะกี้หัวหน้าเอบอกว่าจะมีการฟื้นฟูมีการพัฒนามีการประชาสัมพันธ์มีการเรื่องต่างๆเขาก็ยิบโครงการที่ท่านทำให้อยู่แล้วที่ผ่านประชาชนประชาชนมาแล้วเนี่ยยิบมาใส่ประเด็นนี้เลยถูกป่ะครับ
ครับ
อ่ามันจะได้ง่ายเลยบ่ต้องมา อ่าบ่ต้องลงรายละเอียดว่าจะมีอย่างนี้อย่างนี้นะครับ
โอเคเนาะ
อ่า
คือว่าเขาจะทำกี่ปีกี่ปีเขาระบุไปเลย
คือ
อ่า
ได้เลยครับเป็นตั้งเป็นตุ๊กตาไปเลย
ใช่อย่างอย่างสมมติสมมติสมมติแผนที่หนึ่งเนี่ยนะผมจะใส่เป็น
อ่า
พี หนึ่งเนาะ พี หนึ่งจุดนี่อันไหนประชาสัมพันธ์ตรงไหนจ๊ะ
อ่าก็ยิบมาว่าจะเอาเรื่อง
หยิบมาใส่มันจะได้เป็นห่วงเป็นห่วง
ครับแต่รายละเอียด แต่รายละเอียดมันต้องลงไว้เตี้ย
เออบ่ต้องครับ
อ่าขอเป็นกรอบไงของแผนว่าโครงการนี้อย่างโครงการพัฒนาอ่า สร้างความอ่าเนี่ยเนาะ ปรับปรุงวิทัศน์นะครับกับประชาสัมพันธ์เนาะสมมติว่าในในในอ่าพัฒนาท่องเที่ยว
ใช่ไหม
การประชาสัมพันธ์
ต้อง ประชาสัมพันธ์ก็เริ่มนี่แล้ว
การประชาสัมพันธ์เนี่ยอ่า
เสนอ เอารายละเอียดของแผนมา
การจัดทำโครงการเนี่ยเนี่ยนะ
นำนำเสนอเนี่ย
อย่างประชาสัมพันธ์และเสริมการเรียนรู้การจัดทำโครงการคู่มือโปสเตอร์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ทรัพยากรในพื้นที่
จะนำเสนอ แผนเวลาเนี่ย อย่าง การประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์
เนี่ย ก็ใส่ไปเลย
เขาก็ใส่ไปเลยว่าเขาเขาปีนึงเนี่ยเขาจะประชาสัมพันธ์โดยวิธีการ
ถูกป่ะครับ อ่าเพราะเขามี มีแผนอยู่แล้วมีโครงการอยู่แล้ว ถ้าท่านมามาแจกแจงรายละเอียดแถมโหมัน อันนั้นท่านต้องไปคิดละ
มีแผนอยู่
อ่าท่านท่านต้องไปคิดแล้วแต่ว่าโครงการมันมีอยู่ในชื่อนี้ละ
เออ
ปีแรกหัวหน้าเออยากได้อย่าง
แต่เริ่มทำไป
ครับอ่าโอเคเอา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกว่าเลยว่าเอาแผนที่หนึ่งแผนที่สองแผนที่สามขอให้อ่าคณะกรรมการได้เลือกมาว่าจะเอาหนึ่งสองสามอันไหนในโครงการอย่างแผนที่สองอ่าแผนที่สามท่านอยากจะให้ทำเรื่องแรกปีเนี้ยปีหกเจ็ดเนี่ยที่เข้าแผนเนี่ยเรื่องไหนแล้วเรามายิบใส่ยิบใส่แล้วก็เดี๋ยวไล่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 ไปก่อน
มัน
ครับ
นะครับโอเคครับ
เดี๋ยวมาใส่เนี่ย
อ่ะมาเลยครับ
โอเคไหมโอเคไหมครับเข้าใจตรงกันนะครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูรายละเอียดปุ๊บรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเป็นเรื่องปลีกย่อยทีหลังเนาะ
มันเจ็ดสิบสี่โครงการปี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาส่วนนี้ก่อนก็ได้
สามเก้าปีอ่ะเก้าปี
อ่าครับ เอ่อ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ เรามาดูเรื่องแผนที่หนึ่งก่อนนะครับเนาะในส่วนของแผนที่หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นในเรื่องของเอ่อ ในเรื่องของที่หน่วยงานทำเองเนี่ยนะครับเนาะเดี๋ยวผมผมผมจะนำเรียนว่ามันเป็นเรื่องของหน่วยงานทำเองแต่ว่ามันจะมีโครงการที่จะต้องเอ่อ เอ่อในเรื่องของการที่จะต้องทำท่าเทียบเทียบเรือทำการประมงพื้นบ้านเนี่ยครับ เนี่ยตรงเนี้ย ก็เอามาเป็น ปีแรก
อืม
นะครับเนาะน่าจะเป็นโครงการเร่งเร่งด่วนนะครับ
หนึ่งดอนโอเค
ปีหกหกถึงหกแปดเนี่ย
อัน
เราเราบอกว่า
อ่าครับ
เดี๋ยวอันละเอียด
ปีไหน
ครับ
ขออนุญาตเลยว่าเขาอู้เป็นแผนไปเลยแผนที่หนึ่ง
ครับ
มีอยู่ห้าโครงการท่านจะไปใส่เฟสไหน
เอาไปใส่เฟสไหนในสี่เฟสเนี่ยนะครับ
อ่าไล่เลยครับมันจะจบเป็นแผนๆไปเลยอันเดียว
มันมันจะได้จบจบเป็นแผนๆไป
ครับ
ครับผมครับ
เอาอันนั้นครับเดี๋ยวมันต้องวิ่งไปวิ่งมาข้ามไปข้ามมา
ใช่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 อย่างพี่ต๋องว่าเนี่ยจบเลย
อ่า
เอาแผนที่หนึ่งก่อนครับโครงการที่หนึ่งท่านจะเอาไว้เฟสไหนครับหนึ่งสองสามเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อนครับเฟสที่ผมแบ่งเนี่ยมันเปิงหรือยังผมแบ่งตามความรู้สึกของผม
ครบ มันต้องมันมีให้กี่ปีนะ
มีสิบปีครับ
มันมีสิบปีปีละสองบอ
ปีละสองสองมันจะเหลืออยู่สอง
อ่าเอา ข้างข้างละสองเนาะ
ครับ
เฟสละสองเฟสละสองบอสองปี
สองสี่ถ้างั้นมันจะได้แปด
อ่า
เฟสห้า มันก็มีเฟสห้า
มันมีเฟสห้ามาหนึ่งอ่ะ
ครับ ถ้างั้นเอาเฟสห้าตรงนี้เนาะ
อันนี้มัน อันนี้ อันนี้มันถึงสิบปีว่ะ
แผนที่ปี
ใช่ไหมถ้างั้น
ต้องคิดกำหนดเพราะ
หกแปด
สองสองก็ได้
หก
ห้าปีแรกห้าปีหลังก็ได้
เก้าถึงเจ็ดศูนย์
เดี๋ยวมันมันปรับแผนอยู่แล้วแต่ว่าขอให้ทำนี่นำเสนอคุณก่อน
ครับห้าปีแรกห้าปีหลังปั๊บ ง่ายกว่า
เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดสอง
ง่ายง่าย แผนต้องทีแผนต้องทีห้าปี
เจ็ด สาม
อันนี้
ถ้า
ถึง
มัน
ถ้าห้า
เจ็ด
นี่มัน
ปีแรกห้าปีหลัง
อันนี้อันนี้
สี่ ถึงเจ็ดห้าเลยเนาะเอาไว้ปีสุดท้ายเลยเนาะถ้าเราสี่แผนนะครับ มีถึงเจ็ดห้า
ครับ
อืม
สองสี่หก
หกหกแปดหกเก้าอะเจ้า
แปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด
นั่นก็สามปี ขออนุญาตครับหัวหน้าเอ๋ครับ
ครับ
ห้า
ปกติถ้ามันมันสอดคล้อง ถ้าแบ่งสองช่วงมันจะนี่ก็จะครอบก็ถ้าช่วงช่วงแรกห้าปีช่วงหลังห้าปีหลัง หรือหรือมากกว่าสามปี มันจะจะง่ายในการวางแผนมันอยู่ที่ประเมินถ้าอย่างหน่วยงานท่านเนี่ยถูกประเมินแผนเนี่ยในห่วงระยะเวลากี่ปีนะครับ คืองานแต่ละงานเนี่ยมันมีกำหนดสมมติว่าอย่างท้องถิ่นเนี่ย ปัจจุบันนี่แต่ก่อนจะปรับแผนสามปีมาเป็นแผนห้าปีละ และอย่างของท่านเนี่ย ถ้าทำเป็นช่วงห้าปีสองช่วงมันจะจะสอดคล้องกับกับโครงการเดี๋ยวจะทำ เพราะว่า
คือ
ถ้ามันเขาจะยิบมาใส่มันจะยิบย่อยถ้ายังยังแบ่งช่วงห้าช่วงยังยัง ถ้าท่านนายกว่าเนาะท่านก็ต้องเอาโครงการแต่ละช่วงสองปีสองปีมันลงมันลงลง แต่ถ้าว่าช่วงห้าปี มันก็จะห่างน้อยแต่ว่าในช่วงอะ แผนท่านแต่รายละเอียดนะก็อยู่ที่ที่หน่วยงานนะครับว่าการประเมินแผนของท่านเนี่ยควรจะปรับในประเมินในช่วงห้องที่ปี
คือเรื่องเรื่องของการประเมินแผนเนี่ยมันประเมิน ช่วงแผนห้าแผนระยะยาวห้าปีเนาะมันห้าปีจะประเมินแผนเตี้ยแต่แต่ผมนำเรียนก่อนว่าไอ้แผนของสัตว์ป่าเนี่ย
ครับ
มันเป็นแผนที่มันเป็นลักษณะพิเศษครับมันจะให้เราหันถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเชิงนิเวศ เปลี่ยนแปลงเชิงนิเวศเพราะฉะนั้นปุ๊บถ้าเราจะต้องการให้มันเปลี่ยนแปลงเชิงนิเวศมันอาจจะมีสั้นมีกลางแล้วก็มียาวไป เพราะว่ามันมีเรื่องของการเพิ่มเพิ่มจำนวนเพิ่มจำนวนแล้วก็การรักษา นะครับมันมันมันจะบอกเหมือนแผนแผนปฏิบัติการปกติที่เป็นแผนรูทีนอันนี้มันแผนเป็นแผนของสิ่งมีชีวิต เนาะ
ครับเอาเอาเอา
กว่าผมจะตีโจทย์นี้ออกกันลำบากเหมือนกัน
ครับผมผม
ผมผมถึงว่าถ้าเปลี่ยนเป็นแบบนั้นปุ๊บมันจะมาหันถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงเชิงนิเวศ
คือคือคือแสดงความเห็นนะต้องว่าถ้ามันจะง่ายในการการจัดลงของโครงการ
ครับแต่แต่เรา เราบอซีเรียสเรื่องการประเมินแผนครับ
ครับ
บอบอซีเรียสครับ เพราะว่าแผนพวกพวกเนี้ยเดี๋ยวเขาจะมีการประเมินของเขาเป็นช่วงเป็นช่วง แต่ช่วงระยะเวลาเนี่ยมันเป็นของใหม่ครับเป็นของใหม่ตามพรบมันไม่ได้กำหนดมาเตือน เนาะเอามาเอาเราจับใส่ ถ้างั้นปุ๊บเอากี่แผนก็ห้าห้าปีแหละ หนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
ก็ห้องสองปีถ้าห้าช่วง
หกหกเจ็ดห้า
หกหกถึงเจ็ดห้า อันนี้เจ็ดสามถึงเจ็ดห้าก็ได้สี่อัน เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า มันหลายครบเลย
อาจารย์ผมสอบถามนิดเดียว
ครับ
สอบถามนิดเดียว ว่าที่เราตั้งแต่เราประชุมมีเพิ่มที่สีเขียวเนี่ยเพิ่มจำนวนประชากรถามว่าตอนนี้หนองหยุดขุดหรือยัง
หยุดแล้วครับ
หยุดแล้วครับ
ถ้าเขาจะมาขอขุดให้ขุดอีกไหมครับ
หยุด หยุดแล้วครับ หยุดครับ
หยุดแล้วครับ
ตอนนี้กำลังจะไล่
ได้ครับ
น่า
โมที่บอกคุดมาแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นเฟสสุดท้ายแล้วครับคิดว่า
เฟสคงจะเฟสสุดท้ายแล้ว
ทำหนังสือไปแล้ว
คือคือเราเราจะบอกว่าหยุดมันไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวไอ้พวกที่เป็น หาผลประโยชน์จากหนองมันก็จะเข้ามาอีกเหมือนกันนะครับ
คุณไม่ได้แล้ว ไม่ยอมครับ
นะครับ
ไม่ยอม
คือ
เนาะ
ขอขอโทษนะฮะคือเราจะฟื้นฟูเพิ่มพื้นที่แต่เขามาขุดประเดี๋ยวเราก็น้อยใจอีกครับ
ครับ
คือคือเดี๋ยวถ้าเราเรากำหนดแบบนี้เบ็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวอย่างพี่ต๋องว่าครับเดี๋ยวเราก็ยื่นโนติสต่อไปคุณ ก็ต้องใช้กฎหมายแล้วล่ะกฎหมายที่ผมนำเรียนสองตัวคุณจะใช้นสลผมจะใช้กฎหมายสงวนและคุ้มครองยันกันเดี๋ยวไปเจอกันที่ศาล แต่สุดท้ายก็กลับมาตกลงกันเหมือนเดิม
ครับ ขอให้มาคุยกัน
ครับ
โอเคครับต่อเลยครับ มา ผมเอานี่ออกนะ
เอา
ช่วงสิบปีแรก
เอากี่ปีแป้งอย่างเดียว สรุปว่าเอากี่ปีเจ้าอ่ะตามตามตามนี่เลยนะเจ้า
เอานี่ออก เนี่ย เออทำไงมันถึงจะครบ
สี่สี่เฟส
สี่เฟสไม่แค่สี่เฟส หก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 อ๋ออันนี้มันหายไปอันนี้คือเฟสเฟสแรกก็เลยไปเอาสามปี
สองสามสองสาม ใช่
อืม
ก็หกหก
สามหน้าสามหลังเอากลางตรง
อันนี้สองเก้าสองเก้า
ใช่ไหมข้างหน้าสามข้างหลังสาม ตรงกลาง
สอง สอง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 
สองสองโอเคเนาะ
สิบพอดี
อืม
ซีพอดี
แต่ประมาณหกห้าสิบ
ก็ไล่ไปนี่มันหายไปไหน โอเคไหมคำตอบหัวหน้าหนิงเคลียร์แล้วเนาะถ้ามีปัญหาม็อบก็ให้พี่ต๋องนำ
ฝากด้วยครับ
หรือ หรือหรือว่าของคือคืออันนั้นเนาะมันก็นี่เนาะ
อ่ะโอเคครับมา เรามา
เป็นธนาคารนี่หากู้หา
หยิบใส่ดีกว่า
อ่า
เอาแต่นี่เนาะ
จ้า
เข้ามาจะดูแลง่ายด้วย
อ่าอ่าก็คือชุมชนตรงนี้
แผนงานที่หนึ่งครับโค้งหนึ่งเลยครับ
ก็
เอาไว้ไหนครับ เอาใหม่นะ
อ่าแผนหนึ่งครับ
ครับผม
โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการลาดตระเวนและระบบก็ได้ติดระบบติดตามเนี่ยเนาะ
อันนี้เอายาวเลยไหมครับ
อ่า
ยาวเลยนะครับ
ยาวเลยครับ
E หนึ่ง E หนึ่งจุดหนึ่ง
อัน
E จุดหนึ่ง E หนึ่งจุดหนึ่ง E หนึ่งจุดหนึ่งอันนี้เป็นเป็นเป็นแผนปกติของเขตนะครับ โอเคครับ
อบรมเพิ่มศักยภาพเจ้าหน้าที่และงานสงวน
เอาไหมครับยาวเลยไหมครับ
เอายาวมาเนาะเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของ
ยาวครับ
สำนักงานอยู่แล้วนะครับเนาะ
ครับ
จัดหาอุปกรณ์นี่หมายถึงยังไงนะหัวหน้าเอ๋
อ๋อเป็นอุปกรณ์ในเรื่องของเอ่อ
กล้องซอง
ครับ
กล้องซอง
เป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในการสำรวจสัตว์ป่าเป็นอุปกรณ์ที่เอ่อใช้พวกเนี้ยครับพวกกล้องส่องพวกอย่างซึ่ง
อ๋อ ครับ
สามปีแรก
เอ่อจริงๆแล้วตรงเนี้ยโครงการตรงเนี้ยครับที่อยากได้ก็คือในส่วนของเรื่องของกล้องดักถ่ายภาพ ที่เขาจะใจ
อ่าตัวนี้น่าจะอยู่เฟสแรกเลยล่ะ
อ่าที่เขาจะใจ
อ่า มีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับอันนี้
เข้ามาในเรื่องของการสำรวจทรัพยากรด้วยครับ
อันนี้เป็นการจำจำเป็นเร่งด่วนนะครับ
ครับ อ่าพีหนึ่ง
โครงการแนวร่วมคุ้มครองและป้องกันทรัพยากรจากภาคประชาชนอันนี้ผมว่าถือว่ามีความสำคัญนะ ถ้าหากชาวบ้านผมร่วมมือกับเขาก็จบแล้วนะ
เอาพี ครับ
เราต้องเอาเข้าเป็นปีแรกนะครับ
สรุปว่าข้างข้างโครงการนี้แหละ
ปีแรก
อ่า
ครับ
ครับตัวนี้ปีแรกเลยนะครับ
เฟสหนึ่ง
โครงการจัดทำท่าเรือสำหรับการทำประมงพื้นบ้านนี่ก็
เฟสเฟสสองไหมครับ
น่าจะโดดไปเฟสสองก็ได้เนาะว่า
สังเกตเปิ่นหัวหน้าว่านี่ขอขอ
เพราะว่านี่มันจึงมีอยู่แล้วมันต้องสงสัย
อืมเพราะว่า ท่าเรือประมงนี่มันสามารถ
ครับจอนไหนได้
จอดไหนได้อยู่แล้วนะ
อ่ะสังเกต
ท่าเรือครับท่าเรือน่าจะเฟส
หัวหน้า
คือ
หนึ่งนะครับ
คือคือตรงนี้เนี่ยในอนาคต ในอนาคตอย่าลืมว่า ประชากรสัตว์น้ำจะลดปุ๊บเนี่ยถ้าถ้าจอดที่ทุกๆที่ปุ๊บเนี่ย นะครับมันจะยุ่งแล้วอนาคตต่อไปถ้าเขตกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวมันจะมีการเก็บเงินเก็บบัตรเพราะฉะนั้นเรือมันจะต้องขึ้นลงภายในเขต อันเนี้ยเป็นปัจจัยสำคัญคือเดี๋ยวถ้าเขามีบัตรผมมีอย่างเนี้ยมันจะยุ่ง เนาะเพราะฉะนั้นเขาก็
เออ
เอาไปทำทำเฟส
เอาใส่ว่า
ประเด็นประเด็นนี่อัน
สองได้เลยจะไปทำความเข้าใจนะ
อาจารย์
ครับผม
อาจารย์ประเด็นเรื่องการท่องเที่ยวนี่ สำนักงานเขตจะทำคนเดียวกัน
อ๋อมันมัน
จะแปลงท่าเรือแล้วก็ดูแลคนเดียวกัน
คือถ้าถ้ามันอยู่ในแผนเนี่ยมันก็
อ่า
มันจะต้องไว้ในแผนก่อนนะครับพี่ตองถ้าที่อื่นทำมันอยู่ในแผนปุ๊บมันจะขออนุมัติง่ายถ้าอยู่ในเขตเนี่ย เขาเขาก็เลยใส่ว่าทั้งในเขต
หมาย หมายถึงว่า
ทั้ง
อ่าที่อื่นทำสามารถทำได้โดยผ่าน
ได้ครับ
ทำได้ครับทำได้ครับ
สำนักงานเขต
ได้ครับแต่มันมาแปะไว้อยู่ในโครงการนี้อยู่แล้ว
ยืนยันว่าทำได้ครับ แต่มันมีแต่มันมีในโครงการเขาแล้วในเรื่องของการขออนุญาตดำเนินการมันจะ
อ๋อ